ค้างไว้ก่อนนะครับ
ค้างก่อนนะครับท่านครับ
ถูกไหมเพราะว่าอย่างคุณพ่อพี่เสียชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้เปิดถึงตีสี่แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันมีอยู่แล้วว่าต้องต้องเอาความจริงก่อนว่าเปิดตีสองเปิดเที่ยงคืนเรื่องเมาแล้วขับก็เป็นปัญหาอยู่ถูกไหมเรื่องผมออกจากบ้านบางทีออกตีสี่ไปวิ่งเนี่ยก็มีคนเห็นเลยว่ามันก็ไปกินตามร้านอาหารตามนั้นเหล้าเนี่ยมันหากินได้เพราะผมว่าปัญหาคงต้องดูให้ครบทุกมิติถูกไหมมันว่าปัจจุบันถึงแม้ไม่เปิดถึงตีสี่มันก็มีปัญหาอยู่แล้วแล้วผมว่าจริงๆแล้วก็ควรจะรณรงค์ทุกเรื่องเรื่องอายุไม่ถึงเรื่องเข้าผับบาร์เรื่องที่ปิด แล้วก็เกินเวลาที่แอบปิดซ่อนถูกไหมบางทีไม่ได้ปิดไปแต่ยังขายเหล้าก็มีไหมผมว่าก็ต้องรับให้ดูให้ครบได้ครับก็เดี๋ยวรับไปพิจารณาครับขอบคุณนะครับ
แต่ผมมองตาท่านอยู่นะ
นะผมว่าจริงแล้วก็คือเรื่องที่ปัจจุบันเที่ยงคืนก็ยังมีปัญหาใช่ไหมตีตีสองเพราะฉะนั้นเอาจริงเอาจังไอ้ผมว่าเรื่องจริงๆคือว่าทำตามระเบียบถึงแม้ระเบียบปิดตีสี่แต่ถ้าเกิด ปิดตีสองอ่ะหรือเที่ยงคืนมันก็ต้องไปตรวจเลยว่ามีเมาแล้วขับไหมถูกไหมมันต้องมีกระบวนการต่างๆถ้าผมว่าเวลาเป็นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องการเอาจริงเอาจังกับกฎหมายซึ่งหลายภาคส่วนต้องร่วมกันเนี่ยผมว่าเพราะฉะนั้นจริงแล้ว เอ่อจริงแล้วไม่ต้องรอถึงตีสี่หรอกปัจจุบันก็ควรจะมา พูดถึงปัญหากันแล้วปัจจุบันยังไม่เปิดตีสี่ก็ต้องพูดว่ามีปัญหาอยู่ใช่ไหมเที่ยงคืนตีสองใครไปจ่ายใต้โต๊ะทำไมเปิดได้อันนี้ก็ต้องเอาจริงเอาจังครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านครับความเคารพครับท่านครับด้วยความเคารพครับมันใช่ไม่ใช่ของขวัญเลยมันคือทุกขลาภของคนในประเทศมันคือของขวัญให้กับคนที่ขายเหล้ามันคือของขวัญให้กับนายทุนแต่พวกเราคือคนปลายน้ำที่รับผลกระทบคนในชุมชนที่รับผลกระทบ อย่ามองแค่ปัญหาเรื่องเมาแล้วขับอย่างเดียวทะเลาะวิวาทก็ใช่ครับข่มขืนก็ใช่ครับนะครับการคุกคามทางเพศก็ใช่ครับ เราจะเปิดกล่องของขวัญนี้ที่ท่านคิดว่าเป็นอย่างนั้นอันนี้เราด่ารัฐบาลนะครับยังไม่ได้ด่าท่านนะครับ อ่ะ หนึ่งสองสาม พี่ตัวเล็กเปิดตรงนี้
โอเค
ขอบคุณน้องๆจากเครือข่าย เยาวชนลดปัจจัยเสี่ยงนะครับ
ให้คนทำงานและคนเดินทาง คัดค้านเปิดผับบาร์ตีสี่
คนพิการแล้วก็ผู้ที่รับ ประสบภัยจาก ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยก็จะมา ยื่นข้อเสนอให้กทมว่าไม่เห็นด้วยกับการเปิดผับตีสี่เพราะว่าอาจจะมีสองประเด็นประเด็นแรกคือว่าไม่ไม่คิดว่าจะมีผลกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างที่มีการให้เหตุผลไหมและอันที่สองคือว่ามันก็มีเรื่องทั้งเรื่องยาเสพติดเรื่อง เมาแล้วขับเรื่องเยาวชนที่อาจจะเข้าไป ในสถานบริการเหล่านี้แล้วก็จะเพิ่มผลกระทบกับชุมชนต่างๆนอกจากนี้ทางเครือข่ายก็ยังเห็นว่าปัจจุบันเองก็ยังมีปัญหาหลากหลายด้านเลยในสถานบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องเยาวชนเข้าไปใช้เรื่องการขายแอลกอฮอล์แล้วก็นั่งดื่มกันเกินเวลาเรื่องการขายแอลกอฮอล์ให้กับผู้ที่ เมาหมดสภาพแล้วนะเรื่องปัญหายาเสพติดรวมทั้งยาเสพติดที่อยู่ในชุมชนต่างๆซึ่งอันนี้ทางกทมก็จะรับในเรื่องแรกกทมก็จะรับประเด็นนี้ไปแล้วก็นำไปอาจจะเรียนทางมหาดไทยว่าประชาชน มีความรู้สึกอย่างไรแล้วก็คงต้อง ประเมินผลต่างๆให้รอบคอบส่วนเรื่องที่สองเนี่ยคงดำเนินการควบคู่ไปเลยตอนนี้ไม่ต้องรอเพราะว่าเป็นเรื่องปัญหาที่น่าจะรุนแรงขึ้นนะเรื่องยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นกระท่อมกัญชาทั้งในและนอกสถานบริการ นะเรื่องการ ดื่มสุราแล้วก็นั่งแล้วก็เกินเวลาอยู่ในสถานบริการนะการเมาแล้วขับต่างๆทีนี้เราก็จะร่วมมือกับทางเครือข่าย ในแง่ยาเสพติดเนี่ยจะร่วมมือชุมชน อยากจะเลือกมาสักห้าชุมชนอ่ะที่มาประชุมวันนี้แล้วลงไปดูละเอียดว่าในแต่ละชุมชนมีเด็กที่ได้รับผลกระทบจากยาเสพติดต่างๆมากน้อยแค่ไหนและจะบำบัดอย่างไรเพื่อผลที่ได้เนี่ยไปขยายผลกับชุมชนต้นแบบอื่นที่เราจะทำต่อไปก็ต้องขอบคุณทางเครือข่ายที่มาในวันนี้นะผมว่าก็เป็นการรับฟังความเห็นของประชาชนในแง่มุมหนึ่งและที่ผมผู้ได้ผลกระทบอย่างแท้จริงในกทมคงนำข้อมูลแล้วก็นำเสนอทางมหาดไทยแล้วก็หาข้อสรุปและข้อยุติต่อไปครับ
ว่าครับหมอชลน่านก็บอกให้เปิดตีสี่จะมีการให้ใช้เครื่องตรวจแอลกอฮอล์ก่อนออกจากผับเพราะว่ามองว่าตรงนี้มันแก้ปัญหาช่วยได้ไหม
ได้คือจริงแล้วอย่างที่บอกว่าของกทมเองเราไม่ได้เปิดทุกที่นะก็ได้เรียนทางเครือข่ายว่าเราตอนนี้เราคงเน้นเฉพาะโซนเดิมที่เคยมีก็คือ อาร์ ซี เอ โซนตรงรัชดาแล้วก็โซนแถวสีลมซึ่งมันก็เป็นพื้นที่ที่อาจจะปิดล้อมนิดนึงแล้วก็ตรวจออกได้เราก็เห็นด้วยนะถ้าเกิดสามารถจะตรวจเข้มข้นได้เพราะว่าสิ่งที่คนกังวลคือเรื่องเมาแล้วขับถูกไหมเพราะจริงแล้ว ก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องตีสี่หรอกปัจจุบันก็ควรจะตรวจทุกที่แหละถ้าเมาแล้วขับนะแต่ถ้าเราพื้นที่ปิดล้อมอาจจะตรวจ ได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็อาจจะมีให้บริการที่แบบคนขับมาขับแทนมีรถแท็กซี่มีจุดให้รถสาธารณะใช้เพื่อลดการ การขับรถซึ่งผมก็เห็นด้วยนะต้องตรวจแล้วก็ต้องติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ทุกจุดเลยดูการเข้าของเยาวชนมีการตรวจยาเสพติดอะไรเงี้ยต้องเอาทุกด้านถ้าจะทำนะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ก็ควรจะพิจารณามาตรการให้ดีครับ
เห็นผู้ว่าบอกจะเข้มด้วยด้านข้อกฎหมายด้วยที่คุยกับมวลชนเมื่อกี้คือจะ
คืออย่างนั้นคือต้องบอกว่าไม่ใช่เข้มเฉพาะเรื่องตีสี่แล้วต้องเข้มทุกพื้นที่เพราะว่าผลกระทบอย่างคนที่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้เกิดในตีสี่เกิดเวลาปกติแหละเพราะจริงแล้วตอนนี้สถานการณ์เองก็ก็น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะยาเสพติดที่อาจจะรุนแรงขึ้นงั้นเรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่พิจารณาคู่ขนานไปเรื่องตีสี่ได้เรื่องยาเสพติดเรื่องเมาแล้วขับต่างๆครับ โอเคนะ
ขอบพระคุณครับ
มันมันมันก็มุมมองเขามุมมองของฝ่ายรัฐบาลอาจจะมองว่าก็มีคนถามว่า
ของพวกเรามันมีชุมชนของพวกเราที่ไปขายผักไปอยู่ในตลาด
ถูกไหม
ส่งลูกไปเรียนตอนอยู่ตรงไหนคำถามคือตรงนี้
อ่ะอันนี้เราต้องมาโฟกัสไง
ฮะ
นี่ไม่ต้องพูดเรื่องเศรษฐกิจละพูดว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยคนความปลอดภัยโซนแนวปัจจุบันนะแนวคิดที่เป็นอย่างนั้นครับ
ไม่เป็นไรผมไม่ไม่พูดกับท่านเรื่อง
แล้วทางที่มันถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยทางกทมมีอ่าการตั้งรับยังไงบ้างครับ
ล้อมคนเข้าคนออกก่อนออกก่อนเข้าที่จอดรถอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเปิดเลยครับเจอแล้วครับพวกเราอยากจะเสนออะไร คือถ้าเกิดไม่ให้เปิดก็พอพอแค่นี้เหรอไม่ให้เปิดตีสี่แล้วก็จะจบแค่นี้เหรอ ผมว่าเราร่วมรณรงค์กันดีไหมคือไม่เอาแค่ตีสี่อ่ะ
ท่านครับ เราไม่ใช่ไม่ทำนะครับท่าน
นั่น
เราทำมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีของมูลที่เมาไม่ขับเครือข่ายเหยื่อพวกเราไปอีกเนี่ยนะครับ
ได้ไง
สิ่งที่รัฐบาลไม่ได้อธิบายเลยก็คือว่าฐานคิดที่บอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจมาจากไหน อันที่หนึ่งนะครับสารคิดที่บอกว่านักท่องเที่ยวจะมาในบ้านเรามาจากไหน พวกเราไปดูงานวิจัยครับท่านไม่ใช่ว่าชาวบ้านไม่มีความรู้แล้วก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไรเลยอยู่ๆจะมาค้านค้านค้านไม่ใช่ครับ เราไปดูงานวิจัยครับท่านกระทรวงต้องความพึงพอใจของนักท่องเที่ยวนะครับเรื่องเกี่ยวกับร้านอาหารผับบาร์ทั้งหลายแหล่เลยภัตตาคารทั้งหลายแหล่เนี่ย แปดจุดห้า ท่านครับระดับที่ดีมากแทบไม่ต้องไปขยับอะไรแล้ว
ไม่ไม่ไม่ ไม่แต่ผมว่าเราอย่าไปกังวลตรง
ท่านบอกว่ามาจากไหนท่านต้องอธิบายกับประชาชนสังคมให้ได้
คือมันไม่เสียแรงเถียงกันในเรื่องที่ผมก็สรุปให้ไม่ได้ถูกป่ะแต่ถ้าเออถ้าเกิดมาเรื่องเมาแล้วขับเนี่ยจะแก้ยังไงจะภูมิในตรงนี้มั้งว่าเออเมาแล้วขับจะแก้จะกันยังไงปัญหาคืออะไร มาปัญหาเรื่องใต้โต๊ะหรือปัญหาเรื่องไม่ไม่มีการตรวจจับหรือไง เด็กและเยาวชนจะแก้ยังไงผมว่ามันต้องอาจจะต้องดูนี้มันแต่อย่างเรื่องเศรษฐกิจผมก็ไม่ผมก็เถียงไม่ออกผมไม่รู้ไงผมก็ไม่ใช่เป็นแบบผมไม่มีข้อมูลเรื่องเศรษฐกิจผมไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์หรอก
ไม่ด้วยด้วยความเคารพ
มีปัญหาว่าจริงแล้วปัญหาอาจจะมีด้วยปัจจุบันด้วยถึงแม้เปิดเที่ยงคืนมันก็ยังมีคนเมาแล้วขับ มันก็ยังมีคนเมาแล้วขับมาชนในคนในถนนนั้นปัญหาเนี่ยผมว่าอย่างว่าเป็นไปได้ไหมว่าเออเราต้องมากทมก็อาจต้องช่วยร่วมกับตำรวจแก้ปัญหาตอนนี้แหละ ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาใหญ่
ครับ
ใช่ป่ะงั้นผมถึงบอกว่าถ้าแกบอกว่าไม่เปิดตีสี่แล้วพวกเราจะมันก็ต้องเดินหน้าต่ออยู่ดีอ่ะไม่ใช่ว่าแค่ไม่เปิดตีสี่ป่ะมันควรจะรณรงค์ไปเลย ได้กทมก็พร้อมผมก็พร้อมที่จะเออเอาเนี้ย
ผมผมขออนุญาตตั้งคำถามท่านนะ
ได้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 
ว่า ในความรู้สึกของ
ครับ
คุณชัชชาตินะว่า
ครับ
คุณเห็นด้วยกับการเปิดผับตีสี่ไหม
คือผมว่าถ้าเกิดมันต้องควบคุมไงถ้าถ้าถ้าจะเปิดก็คือต้องควบคุมให้ได้แค่นั้นเองต้องมีมาตรการที่ควบคุมให้ได้ มีตัวแอลกอฮอล์ก่อนก็เอ๊ะไม่ใช่พี่
ท่านมั่นใจว่าถ้าเปิดแบบนี้ปัญหาพวกนั้นจะลดลงส่วนใต้โต๊ะจะหายไป
ในโซนนั้นอ่ะเอ้าถ้าเปิดตามกฎหมายได้มันจะไปจ่ายได้ตัวใหม่อ่ะพูดกันตามหลักถูกป่ะ
เดี๋ยวนะครับปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของเวลานะครับที่จ่ายใต้โต๊ะคือเรื่องอะไรท่าน
แต่ว่าเออทำยังไงให้มันถูกแล้วอย่างที่บอกว่าอ้าวไหนลองน้องมาพูด
อ๋อไม่ครับคือหมายถึงว่าผมเห็นด้วยกับท่านผู้ว่าว่าเราต้องจัดการประเด็นอื่นๆปัญหาอื่นที่มันมีอยู่ด้วยแต่ว่าเรื่องประเด็นการขยายเวลา